สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะวันนี้เราลงพื้นที่นะคะมาที่จังหวัดพิจิตรนะคะตรงที่ดิฉันยืนอยู่นี้นี่คือเรียกบ้านหนองสโหนนะคะอำเภอสามงามแล้วที่เราได้ยินข่าวมานะคะณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาปลูกผักกันหลายชนิดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังที่มองเห็นเนี่ยถั่วฝักยาวนะคะแตงร้านแล้วก็มะเขือเจ้าพระยานะคะแต่ที่สำคัญวันนี้ท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีเศรษฐีอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเมื่อตอนที่ช่วงถั่วของเราราคาแพงๆจะสังเกตได้ว่าแทบจะขาดตลาดเนี่ยณตรงนี้นะคะมีคนมีรายได้วันละหมื่นนะคะแล้วเขาได้อย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราต้องไปพบกับเจ้าของสวนแห่งนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอลงก่อนนะตุ๊บมาตรงนี้เลยนะคะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ครับผมพิชาผู้กิ่นครับ อยู่บ้านเพชรพิจิตรตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามครับ
ด้านหลังเนี่ยนะคะที่เป็นถั่วฝักยาวนะคะที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกว่าเป็นเศรษฐีแถวนี้เลยนะคะรายได้วันละหมื่นกับการเก็บถั่วนะคะนี่เดี๋ยวถามวิธีการใช้นะคะแล้วก็วิธีการปลูกก่อนนะคะเห็นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำผักเป็นถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่เรียกพันธุ์อะไรคะ
และตอนนี้คือผมทดลองพันธุ์ใหม่ครับ อันนี้ของเนื้อทองเก้าครับ
เนื้อทองเก้า
ครับ ทดลองเพราะว่า พื้นที่ผมไม่ได้นั่นเลยครับ ใช้พื้นที่เก่าทั้งหมดตะข่ายก็เก่า ของเก่าหมดเลยครับ คือว่า แค่จกแล้วก็หยอดเลยครับ
ค่ะจะถามคุณวิชาใช่ไหมคะคุณวิชานี่การวางแผนเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราวางแผนที่ทำผักตรงนี้เนี่ยการวางแผนเห็นบอกว่ามีทุกระยะเลยทั้งปีนี่จะมีผักขายตลอดนะคะแล้ววางแผนแบบไหนคะ
ครับ มีครับมีครับ คือก็ผมจะทำเป็นรุ่นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก2รุ่น3รุ่นนะครับ
อ๋อ
ทำไล่รุ่นไป
ค่ะ
จะเก็บ พอเราก็ดูระยะว่า รุ่นนี้จะหมดไหนก็อันนี้ก็จะได้ต่อ
อ๋อ ค่ะก็เรียกว่าพอหมดรุ่นนี้ก็มีรุ่นต่อไป
ครับ
ก็ต้องมีผักขายทุกวันนะคะแล้วก็ผ่านช่วงที่ผักแพงผักถูกผ่านหมดแล้วนะดูเล่าให้ฟังนิดนึงว่าช่วงที่ผักแพงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีที่แล้วคือช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยครับ ก็ คือราคาส่งก็อยู่ประมาณ80 ถึง 100ครับ
อะไรคะหมายถึงว่า
คือถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาว
ครับ
โลละใช่ไหมคะ
ต่อโลครับ
ค่ะแล้วเก็บได้เยอะไหมคะเวลาปลูกแต่ละครั้ง
ก็ล็อกหนึ่งถ้าช่วงออกเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ400โลนะ ต่อหนึ่งล็อก1ไร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ย ช่วงที่ผักราคาสูงๆเนี่ยนะคะเก็บได้ผลผลิตเนี่ยได้วันละกี่บาทถ้าถามเป็นเงินดีกว่าวันละกี่บาท
ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นขึ้นนะถึง13,000หมื่นถึง13,000อยู่ระดับเนี้ยครับ
วันละนะ
ครับ
ทุกวันหรือเปล่าคะ
ก็แทบทุกวันนะครับ
แทบทุกวัน
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมคะวันละหมื่นแทบทุกวันนะคะ30วันเท่าไหร่คะ 300,000โอ้โหนะคะนี่เศรษฐีเลยนะคะอยู่สบายๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะคะแล้วคราวนี้จะถามเคล็ดลับคุณวิชาแล้วว่าทำอย่างไงนะคะถึงมีผลผลิตที่ดีแบบนี้นะคะแล้วก็ได้เก็บทุกวันแบบนี้นะคะตั้งแต่แรกตั้งแต่ปลูกเลยเนี่ยขั้นตอนการดูแลถั่วเนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ยเราดูแลอย่างไรก่อนตอนแรกสุดเลยตั้งแต่ปลูกอะค่ะ
อ๋อปกติคือถั่วชุดนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ทันบอกตรงเลยครับเพราะว่าผมมีอีกรุ่นหนึ่งมีแตงด้วย คือไม่เร่งปุ๋ยจะใช้ยาตัวนี้ช่วยอย่างเดียวคือเลี้ยงต้นไปก่อน เพราะถ้าใส่ปุ๋ยปุ๊บมันจะเร่งเลยครับผมไม่ทัน
อ๋อ ค่ะ อา
คนงานผมไม่มี
อ๋อ
ครับดูการออกข้อของเขาเจริญมากสมบูรณ์มากเลยครับออกทุกข้อเลยครับ
อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยดินเลยใช่ไหม
ยังฮะไม่ใส่ครับ
คะใช้แค่ของ
คือเลี้ยงน้ำอย่างเดียวแล้วก็ใช้ยาทางใบ
ใช้ของ นูตฟอร์ไลท์เนี่ยนะ
ครับนูฟอร์ไลท์ทางใบเฉยๆ7 วัน 6 วัน 7 วันฉีดที คือผมจะฉีดถั่วใหญ่ด้วยถั่วเล็กด้วยทีเดียวพร้อมกันหมด
อ๋อ
ทั้งผืนแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญนะคะที่ผู้บริโภคจะกังวลกันมากๆก็คือเรื่องของยาฆ่าแมลงนะคะที่เราเข้ามาตรงนี้แทบจะมองไม่เห็นขวดยาฆ่าแมลงเลยนะคะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของสวนแล้วล่ะนะคะว่าใช้ยาฆ่าแมลงกันเยอะไหม
ก็ชุดนี้ก็จะไม่เร่งมากครับจะใช้ก็ยาธรรมดายาถูกๆนะครับผสมนิดหน่อยเพื่อป้องกันพวกไรพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ นิดหน่อย ค่ะแล้วเรื่องของผลผลิตล่ะคะคุณวิชา
ก็ปกติเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าต่อหนึ่งล็อก1ไร่นะครับผมมาใช้นี่ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้เลยก็200ขึ้นครับต่อ1ไร่ สูงสุดถึง400ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถั่วฝักยาวนี่จะมีปัญหาเรื่องหางหนูหางหนูนั่นเป็นไงคะ
ก็ตัวนี้คือถั่วมันอายุเยอะแล้วนะมันก็จะมีมั่งเนี่ยลักษณะแต่มันก็ส่วนน้อยครับ ก็คือฝักมันก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับแต่นี่ก็ถือว่ายัง แทบไม่มีนะครับ
อ๋อ
ถั่วเดือนกว่าเนี่ยปกติมันจะเยอะเป็นเยอะ
ค่ะ
ก็มีส่วนน้อยครับ ส่วนน้อย มาลองใช้ดูครับเพราะว่า ค่าเฉลี่ยต่อถังก็ถูกกว่ายาท้องตลาดมากครับ เพราะผมทดลองมาหลายยี่ห้อแล้ว ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือเสียงจริงนะคะจากพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลท์นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณวิชามากๆค่ะขอบคุณค่ะ